สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ดอท คอม ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมาพร้อมกับคีย์บอร์ดจากทางค่าย MARVO นะฮะในซีรีส์ Scorpion นั่นเองนะครับมาพร้อมกับความเป็น Tenkeyless นะครับผมดีไซน์ที่ค่อนข้างจะเบาแล้วก็ตัดพวกอ่า numpad ออกไปนะครับแต่ทีนี้เป็น Tenkeyless ตัวแรกเลยมั้งที่ผมเคยเห็นนะครับผมที่มันมี macro ทางด้านซ้ายมือเข้ามานะครับ หน้าตากล่องก็จะมีให้ดูหน้าตาของคีย์บอร์ดไว้แล้วส่วนหนึ่งนะครับจะสังเกตได้ว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เขาจะมีแบ่งแยกสีแต่ละเส้นแต่ละเส้นมาเลยนะครับแถวบนสีหนึ่งต่อมาก็สีหนึ่งสีหนึ่งจะแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็มียี่ห้อ MARVO อยู่ทางซ้ายล่างนะฮะแล้วก็บอกว่า Economic Design นะครับผมเป็น Compact Size นะครับแล้วก็อ่า Mechanical Switch นะครับผมเป็นของ Kailh นะแล้วก็บอกว่า Anti Ghosting นะครับอยู่ที่ ยี่สิบหก ยี่สิบหก Kilo Over นะครับประมาณนั้นนะฮะ แล้วทางไอ้ทางด้านล่างเนี่ยจะมีบอกพวกอ่าฟังก์ชันของไฟนะครับซึ่งก็จะค่อนข้างละเอียดแล้วก็ เอาง่ายๆคือมันใช้อ่านแทน manual ด้านในได้เลยนะครับ แล้วก็ ด้านบนกล่องเนี่ยนะฮะก็จะมี อ่าเป็นชื่อรุ่นแล้วก็บอกว่า support กับอ่า operating system อันไหนบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็น Windows หรือว่า Macintosh นะครับผม ประมาณนี้ครับสำหรับตัวกล่องนะครับ หลังจากที่เราแกะออกมาจากกล่องนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยครับเป็นสีทองนะฮะ body ของเขาเป็นสีทองแล้วก็ตัว keycap เป็นสีดำนะฮะเดี๋ยวจะเสียบไฟให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่คือตัวคีย์บอร์ดคร่าวๆนะครับเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวมาดูละเอียดกันอีกทีหนึ่งและนี่คือสาย นะครับ สายที่เขาแถมมาให้ มีความยาวพอสมควรแล้วฮะ หน้าตาสายนี่คุ้นๆกันดีครับเหมือนสายชาร์จ นะครับ ด้านหนึ่งก็จะเป็น ยู เอส บี แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ นี่ครับเสียบไฟแล้วนะฮะเป็นอย่างนี้แล้วตัวสายไฟก็จะเสียบอยู่ด้านบนนะครับผมถอดได้อะไรได้นะครับทีนี้ลองดูที่ปุ่มนะครับผมจะสังเกตได้ว่าเขามีล็อกสีไว้แล้วนะครับซึ่งตัวแต่ละแต่ละสวิตช์แต่ละแถวเนี่ยมันจะล็อกสีไว้เลยนะครับผมก็คือแถวบนเนี่ยเป็นสีส้มๆนะครับสีชมพูสีเขียวสีขาวสีน้ำเงินแล้วก็สีแดง นะฮะ และอยู่ด้านบนนะฮะก็จะเป็นนี่ครับ record นะฮะเดาว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มี มีซอฟต์แวร์มาควบคุมนะครับผมแต่ว่าเขาจะสามารถ record macro ได้แบบสดๆเลยนะครับอย่างเช่นกด record ปุ๊บแล้วก็อ่ะจะให้ จี หนึ่ง เนี่ยเป็นปุ่มอะไรนะครับก็ต้องลองเล่นดูนะในส่วนของ macro ตัวนี้นะครับตัดแถวนี้ออกไปนะฮะจะเป็น escape มาที่ปุ่ม multimedia ทั่วๆไปฮะเปิดเพลงเปิดไมค์คอมเปิด calculator นะครับผม นะแล้วก็เป็นพวกเพิ่มลดเสียงทางทางด้านนี้นะครับล็อก Windows Key ก็มี มาจบอยู่ที่กลุ่มของพวกปุ่ม Print Screen นะฮะ Insert ต่างๆทีนี้เราลองมาดูเรื่องของอ่าพวกฟีเจอร์ในการปรับแสงไฟกันนะครับผม มันจะมีปุ่มฟังก์ชันอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็กดผสมกับ arrow key ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดจะเปลี่ยนโหมดต้องเปลี่ยนที่ปุ่ม insert นะครับ กดฟังก์ชันค้างไว้ฮะ อันนี้คือเพิ่มก็เต็มอยู่แล้วนะครับลด อันนี้คือเพิ่มลดความเร็วแสงนะครับ ส่วนด้านล่างกับด้านบนนี้คือความสว่างนะครับนี่ speed เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เห็นในโหมดอื่น ปรับปุ๊บ อันนี้คือ reactive นะครับ reactive ก็คือกดปุ๊บแล้วมันจะสว่าง กด H ก็สว่างที่ H แล้วก็ดับไป กด G สว่างที่ G ดับไปนะครับ อันต่อไปฮะ กดที่ปุ่ม insert เนาะ ฟังก์ชัน insert อันนี้เป็น pulsing หรือว่า breathing นะครับ แล้วแต่จะเรียกกัน นี่ฮะ พอนี้คือพอเร่งความเร็วปุ๊บก็เร็วกระพริบเร็วนะครับ พอ drop ไปที่ช้าลงเนี่ย ก็จะแบบแผ่วเลยฮะทีนี้ อ่า แล้วก็ต่อไปครับ อันนี้จะเป็นเหมือนกับเป็น FPS นะครับผม ดับเบิลยู เอส ดี นะครับ แล้วก็ arrow key ต่อไปฮะ อันนี้ก็เป็นแบบระยิบระยับซ้ายเข้ามาขวาเข้าไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ปรับ speed ได้เหมือนเดิม นี่ฮะพัวพระพัวพระต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นเข้าหากันนะครับ อ่ะ อันนี้คือไล่เรียงมาเป็นเส้นนะครับ เราก็เร่ง speed เขาได้ อยากจะให้วิ่งเร็วนะครับ เป็นเหมือนเกมงูฮะ แล้วก็จบที่เอฟเฟกต์กระจายนะครับ ต่อไปครับ โอ้ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น wave ครับผม แต่เมื่อกี้นี่ปรับ delay ไว้ไวไว้นิดนึง นี่คือ wave ซ้ายไปขวานะครับ แล้วก็ต่อไปฮะ อันนี้คือกระจายฮะ ripple กดที่ J ปุ๊บ ซ้ายขวาของ J จะจะกระจายออกไปนะครับ อันนี้ก็กลับมาที่เดิมแล้วนะฮะ static หรือว่าไฟค้างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าอันนี้คือฟังก์ชันและฟีเจอร์ของ เอฟเฟกต์ไฟที่เขามีมาให้สำหรับเจ้า MARVO KG เก้าห้าหนึ่ง ตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ เรื่องแสงไฟเนี่ยปรับไม่ได้นะครับ เขา fix มาตายตัวนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองไปดูในเรื่องของการ test อ่า anti ghosting นะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้าง เราจะมาทดสอบนะครับผมในส่วนของ anti ghosting หรือว่าอ่า N Key Rover นะครับ แต่ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเขาบอกไว้แล้วว่ากดได้ประมาณ ยี่สิบหก คีย์นะครับผมสำหรับการต่อแบบ ยู เอส บี ของเขานะฮะ ทีนี้เรามาเริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ แล้วก็ เก้าสิบ อันนี้คือสุดฝีมือของเราที่เราจะทำได้แล้ว ซึ่งก็ถือว่าผ่าน แต่ว่าเขาสามารถกดพร้อมกันได้ระดับนี้เลยนะฮะ เรียกได้ว่ารับข้อมูลทุกอย่างแล้วก็รับได้เร็วด้วยนะครับ เรียกว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ MARVO KG เก้าห้าหนึ่ง ครับผมถือว่าผ่านการทดสอบ Anti Ghosting ครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการใช้งานทดสอบเจ้า Anti Ghosting นะครับ ก็เรียกได้ว่าเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าสามารถกดได้ค่อนข้างเยอะตามที่เขาบอกไว้นะครับ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเจ้ามาโคเอ่อ MARVO KG เก้าห้าหนึ่ง ตัวนี้นะครับผมในซีรีส์ของ Scorpion นะฮะ ก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่มีหน้าตาสวยงามนะครับ เรียกได้ว่าหน้าตาเนี่ยสะสวยนะครับ ลองปิดไฟดูก็จะเห็นความเด่นชัดของตัว body ที่เป็นสีทองนะครับ แล้วก็ Keycap ที่เป็นสีดำรวมไปถึงตัวดีไซน์ของ keycap ด้วยนะครับที่มาแบบลอยๆขึ้นมาแบบนี้นะครับถือว่าสวยงามครับเห็นครั้งเห็นครั้งแรกน่าจะชื่นชอบกันดีนะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับผมกับคีย์บอร์ดที่สวยงามแล้วก็มากฟังก์ชันเรื่องของเอฟเฟกต์ไฟแบบนี้นะครับก็ลองไปซื้อหาได้แล้วตามร้าน Gaming Gear ชั้นนำทั่วไปนะครับวันนี้นะครับผม MARVO แล้วก็ FPSThailand ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Game over Game over เมื่อได้มาพบรอยยิ้มของเธอเพียงแค่ได้มาเจอพลังของฉัน